ท่านรู้สึกยังไงคะที่มีโครงการแบบนี้แล้วก็บี้สุกฤษฎิ์มาเยี่ยมวันนี้ค่ะ
ครับ ครับผมก็ ผมว่าเป็นสิ่งที่ดีนะฮะที่คนในเมืองว่าง่ายๆนะออกมาสัมผัสกับชีวิตของชนบทข้างนอกนะฮะ บางครั้งยังอาจจะไม่คิดว่าหมู่บ้านแถวเนี้ยหรือโรงเรียนแถวเนี้ยวัดเนี้ยยังมีอยู่นะฮะก็ผมว่าเป็นสิ่งที่กระตือกระเตื้องให้กับคนในหมู่บ้านนะครับและเด็กๆมันจะมีความรู้สึกที่ดีว่าพี่ๆที่ ดีแล้วหรือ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 ที่ประสบความสำเร็จแล้วนะฮะมาเยี่ยมเยียนกับเขา นะครับก็คิดว่าเขาโครงการนี้ดีมากอยากให้ทำทุกปีทุกปี
ค่ะแล้วอยากฝากอะไรกับพี่บี้ไว้บ้างไหมคะ
ที่คง ก็ก็ฝากมาว่าถ้ามีโอกาสก็มาเยี่ยมโรงเรียนในปกติที่เด็กนักเรียนมาโรงเรียน อ่าได้มาคุยกับเขามากิจกรรมให้เขา นัดมาวันไหนก็ได้เนี่ยเด็กเด็กเขาจะได้ประสบความสำเร็จว่า เขาศรัทธา เพราะบางคนนี่อยู่ไกลบางคนก็กลับต่างจังหวัดก็มี ก็อยากเรียนเชิญมาที่โรงเรียนนะครับสัมผัสบ้าง ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
พูดเลยเหรอ อ่า ดีใจมากนะคะที่ ที่มีวันนี้อย่างน้อยเอาคนดังของประเทศ คนรุ่นใหม่ซึ่งซึ่งคนเขาดีใจมากเลยแต่วันนี้เขาติดธุระ ไม่เพียงแต่เขาจะมาช่วยเหลือชุมชน มันหมายถึงสังคมและประเทศชาติด้วยถ้าตรงนี้อยู่ได้กรุงเทพมหานครก็ไม่เสียถือว่าเป็น สุดยอดเลยวันนี้พูดหนังสือสุดสัปดาห์เหรอ ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะที่ให้มีวันนี้ หนึ่งจะได้โปรโมทว่า เขามาทำอะไรกันตรงนี้ ไม่เพียงแต่คำว่าเราจะมาช่วยกันอนุรักษ์มาทำให้โลก ไม่ร้อนขึ้น แต่หมายความว่าเขาได้ลงมาฟื้นฟูและพัฒนาด้วยไม่เพียงความอนุรักษ์เท่านั้นก็ขอขอบคุณแล้วก็ขอให้ ไม่ว่าจะเป็นคุณบี้ทีมงานนะคะแฟนคลับก็ขอให้ทุกทุกคนนะคะมีอายุมั่นขวัญยืนมีกิจการก้าวหน้าก็ขอให้รวยยิ่งขึ้นไปอย่าเจ็บอย่าป่วยรวยไปเรื่อยๆแล้วก็ ทำมาก็เหลือทำมาก็เหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บเหลือลงทุนแล้วก็มาเผื่อแผ่ ให้กับชุมชนและสังคมประเทศชาติอีกนะคะในโอกาสหน้าขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่ง
ก็รู้สึกดีใจครับที่มีดาราดังๆเข้ามาช่วยโปรโมทเข้ามาช่วยพัฒนาชุมชนก็เลยทำคงจะเป็นอีกกระแสหนึ่งที่ทำให้คนภายนอกรู้จักที่นี่แล้วก็คงอยากเข้ามาช่วยเหลือที่นี่อีกครับ
อยากฝากอะไรให้น้องบี้ไหมคะ
ก็ฝากขอบคุณแล้วกันครับที่เข้ามาช่วยเหลือชุมชนเล็กๆชุมชนหนึ่งในประเทศไทยที่คนส่วนใหญ่มักจะจะมองไม่เห็นที่หน่วยงานราชการก็มักจะละเลยแต่เขายังเป็นดาราก็ยังมีเข้ามาช่วยเหลือก็ขอขอบคุณครับ
ค่ะงั้นก็เป็นตัวแทนของทุกคนขอบคุณพี่โพด้วยนะคะที่วันนี้ทำให้ทุกอย่างราบรื่นสนุกดีมากค่ะขอบคุณครับ
ครับ ครับ